โปรดทราบครับท่านผู้โดยสารที่รอโดยสารไปกับรถด่วนพิเศษสามเจ็ดนะครับกรุงเทพสุไหงโกลกนะครับวันนี้รถล่าช้าประมาณยี่สิบห้านาทีครับ คาดว่าเข้าสถานีในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที ขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาที่หนึ่งขณะนี้ครับเป็นขบวนรถธรรมดาสองหกสองรับส่งจากสถานีต้นทาง หัวหินไปทางสถานีกรุงเทพครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีบ้านโป่งตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระขบวนรถเที่ยวนี้ครับธรรมดาสองหกสอง รับส่งจากสถานีต้นทาง หัวหินไปทางสถานีกรุงเทพครับ รถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วอยู่รับส่งท่านที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลโพมะเดื่อลำดับต่อไปขอบคุณครับ